วันที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาเชตวามนังสวาหนังเศสุจจาสภังเราสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังคาราสยโยพุทธาทวีสตินายิกาสเปปฏิทิตาเมหังพุทโธมัตเกเตมุนิสลาสิเสปฏิทิตโตเมหัง ุตโตธรรมโมทวิโรชเนสังโฆปฏิทิโตเมหองอุเทสศภาคุณากรุหัทเยเมืองนุตโทสาลิปุโตจัทธคีเนกุรันโยปิธิพาคัสมิงโมฆะลาโนจาวามเกเทักคีเนสาวเนเมองอสุวรรณัทลาหงุลกัสโปจามาหานมูภาสุวามโสตะเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวาปพังการนิสินโนสิริสัมปันโนโสภูพิโตมุนิปุงขาวกุมาระกัสโปเทโรมเฮสีจิตตวาทโกโสเมหองวัฒเนนิจัง ปิติธาสิกุลนากโรบุญโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวเรีเทรามัญจาอิเมชาตานราเตธิลกาหมะาสงสาสีติมหาเทระวิชิตาชินาสาวากาิเอตาศีติมหาเทระชิตวันโตชิโนราชาฉลันตาศีลเตเชนอังคมังเกสุสันิตานาตนังปุระโตอาสิทักขินเนเมตตาสุตะการทัชขังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมา กานธมรรริตัญจะอาตานาติยสุดการอากาศเสชาธนาอาศิเสสาปะกาศละสันทิตาชินานานาวรรสังยุตตาสถาประกาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพระเิราชันตูปัทวาอาศัสาวินียังยันตุอนันตาชิตนาเตชสาวสตโตเมสกิจเจนะสถาสัมพุทธปันชเรกินะปัญชรามชยหิมวิหารันตังมหิตะเลสถาปาเรนตูมังสเปเตมหาปุริศาสภา อิเจว่ามันโตสุขุตโตสุลโคลินานุภาเวนะชิตตุปทัพวรฒมนุภาเวนะชิตาริสังโกสังขานุภาเวนะชิตตันตรายโยสัตรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชาเรตปาหูสหัสัมมาพินิมิตาสาวุธันตังคีเมฆขลงังอุทิตโคลจจะไซนามามลางังธานาที่ทรม,มว,วิธินาชิตตวามุนินโตตันเจสาวบวันตุเตเจมังคลานี้มาราติเลกัมมณพิโยชิตาสภารติงโคลัมปัตจากนาจักรรมคามะคัต ตัทายาขังคติสุรันตาพิทนาชิตตวามุรินโตตันเจสัสาพวันตุเตเจมังการานีนาจาคีริงกษาวารังอติมัตตาปูตาทว่าขีจการมาสานิวัสุดารุนันตเมตังปุเสการพินาชิตตวามุนินโตตันเจสัสาวันตุเตชยมังการานิอุหิตาค้าคำมติอัตทังสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปาทางคุลิมาละวันตังอิทีพิสัง ขตมามโนชิตวามุนินโตทันเจชสาปวันอุเตชยมังคลานี้กัตวาน,นักกัทมุท่ารังอีกว่าะพีนิจนจนยาจินจนายาทุตหะวาจานัง คณะการยามาเชสันเตนนะโสมาวิทินาชิตตวามุนินโททันเต้าสาบวันตุเตชัมังคลานิสัจจังวิหายามาติสัจจกวาทะเกตุงวัดท่ปรโรปปิตามะนังติอันทังผูตังปัญญาปฏิปัารีโตชิตตวามุนินโททันเต้าสาบวันตุเตชัมังคลานิทันโทรปนันทั้งผู้ชักขังมีผูทังมหิเตมุเตนะเทระผู้ชักเขนะธรรมมาปยันโตทิทูปะเทศสาวิทินาชิตตวามุนินโททันเต้าสาบวันตุเตชัมังคลานิ ทุกขาหาที่ถ้าผู้ชาเคนะผูท้าถายทางพรมมังวิสุทธิจุติมิติภิกาวิธานะยานาคาเทนาวิธินาจิตตวามุนิโตตันเตจัสรพันตุเตชยมังคลานี้เอตาปิพุทธชัยะมังคละทักขาทาโยวาจโนที่นาทสารเตมัดันติอิตวานะเนกกวิวิธานิจุปัฏฐานนีโมขังสุขังอธิคเมยานารโศปัญโยมหาการุณีโกนาโทหิตายะสภาปานินัปัเรตวปารมีสภา ปาทหสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจจวเชนะหุนตุเมชย์มังขลังช่ยันโตโพธิยามูเรศกยานันันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเ์ชยยสุเชยมังขลังปาราชิตาบาลังเกสิเสภปทวิปุขเรียพิเศษเกสรพระพุทธานังข้าพโตปมูลสัตติสุนันขตังสุมังขลังสุปปัตังสุมุทิตังสุขโนสุมุหุนโตจัดสุจิตังปัมมาจาริสุปรักินัง กายกัมมังวจากัมมังพระทักขนังพระทักขนางมโนกัมมังในเดย์พระทักขนาพระทักขนานิกระทวานนัลภันตะเตพระทักขีเดยพระวันตุสัพพะมังคลังและขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธิพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังและขันตุสัพพะเทวตาสะทัมมานุภาเวนะสัทธาสุธิพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังและขันตุสัพพะเทวตาสัพัดังขานุภาเวนะสัทธาสุธิพระวันตุเต